สายแบบเรียบๆโหทองทั้งกระดานแบบนี้สวยๆเลย scatter scatter มารอแล้วนะจังหวะนี้ น่าจะสามตัวครับนาเดานะนั่นไงจริงด้วยครับ ขุดไปเลยครับจังหวะนี้สิบหมุนครับมา
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะวันนี้อยู่กับน้ำแมวปันแตกและเช่นเคยครับกับเกม Gemstone นะครับ Gemstone ของค่าย pg นะเกมแบบก็ใหม่อยู่นะก็ไม่เก่านะครับก็โอเคอยู่ครับสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแบบว่าเป็นแร่แบบนี้เลยนะฟิลเฟี้ยวแบบนี้เลยครับเฟี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ครับแล้วแต่คนครับแต่นะดูแล้วมันวิบวับดีนะสีทองแพงที่สุดครับรองมาก็สีแดงครับสีม่วงสีฟ้าจำแค่สีทองกับสีแดงก็พอครับสีอื่นไม่ต้องจำครับเพราะว่ามันแตกน้อยนะจัดไป ทุนห้าร้อยครับเปิดไปไม้ละสามสิบก่อนเลยนะครับมา จะเป็นยังไงไปดูกันครับ มาสองไม้แรกก็โดนแดกไปเลยครับโอ้โห มาแล้วสีทองมานะว้าวเอาว่ะ แล้วดูคูณ คูณอยู่ตรงนี้นะมันจะค่อยๆเปิดขึ้นเรื่อยๆครับ เฮ้ยภาพมันดูน่ารักนะ เอาจริงๆอะมันเหมือนเกมขุดแร่สมัยเด็กๆที่เล่นอะแบบ มันเหมือนเกมแบบเกมในเกมในคอมอะเกมที่เกมฟรีอะเออโอ้โหดูเด็เอาว่ะ แต่นี้ได้ตังค์แล้วนะทำเป็นเล่นไปครับ หนึ่งพันกับแปดสิบ ครับ สวยๆเลยครับมา แล้วก็ไปต่อเลย ปึ๊บสีม่วง ม่วงมาไหมโอ้โหไม่ถึงครับ เทอร์โบไปยังเนี่ย โอ้โหลืมกดเทอร์โบ แล้วทุย ลืมกดเทอร์โบนะ สีทองสีทอง ลุ้นสีทองครับ โอเคม่วงมาก็โอเค อะไรนะสีอะไรเนี่ย น้ำตาลอ่ะสีแดงอุ้ยสีแดงสวยอยู่นะ สีแดงอ่ะได้อยู่ครับ เดี๋ยวคูณเจ็ดเข้าไปเดี๋ยวโอ้ไม่ธรรมดานะครับบอกเลยร้อยกว่าคูณอ่ะ เก้าร้อยสี่สิบห้า อืม เอาอยู่เอาอยู่ เอาเรื่อง ภาพมันดูวิบวับดีอ่ะเออนะชอบนะมันดูนะสวยแบบเรียบๆอ่ะ มันดูไม่เยอะอ่ะ พื้นหลังเป็นแบบดำๆหน่อยอ่ะเออ ดูง่ายดีครับ คูณเจ็ดนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคูณเจ็ดครับโอ้โหมา เปิดสวยอยู่ครับ หนึ่งพัน กับอีกยี่สิบเก้านะ ใช้ได้ไม่แย่ ก็ยังมีตัวพวกโพแดงโพดำดอกจิกอยู่นะครับเป็นบางเกมนี่จะเป็นตัวแบบภาษาอังกฤษนะ แต่นี้เป็นสัญลักษณ์ครับ โอ้โหแร่สีม่วงครับ สวยเลย คูณเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเยอะอยู่นะสิบสามแม่แต่มันไม่ถึงร้อยครับถึงร้อยนี่เป็นพันปะอันนี้ก็ถึงครับพันกับอีกเจ็ดสิบสองครับโอเคอยู่เกมเนี้ยดูแบบดูง่ายๆครับการคำนวณอะไรก็ดูง่ายๆไปหมดเลยนะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับสายแบบเรียบๆโอ้โหทองทั้งกระดานแบบนี้สวยๆเลย scatter scatter มารอแล้วนะจังหวะนี้น่าจะสามตัวครับนาเดานะนั่นไงจริงด้วยครับขุดไปเลยครับจังหวะนี้สิบหมุนครับมาโอ้โหคูณดูโหดนะปึ๊บโอเคเจ็ดหมุนแล้วนะยังไม่มาเลยครับหกแล้วเฮ้ยเงียบจังวะ free spin โอ้โหเอาหน่อยดิของฟรีเงียบจัดเลยเพื่อนๆไม่เหมือนตอนเราวิ่งไงเรากดเองเลยอะนี่แบบเงียบดูดิสองร้อยเองอะนี่มาละสามสิบนะโอ้โหน่าเกลียดมากทำตัวน่าเกลียดอะไม่มีอะไรเลยครับโอ้โหยี่สิบเจ็ดนะคูณเยอะมากอะแต่แบบดูเหมือนไม่มีอะไรอะคูณเยอะมากนะเสียดายครับแต่มันไม่แตกอะเราก็ทำอะไรไม่ได้อะอืมเนี่ยก็ได้แค่แบบนี้นะคูณเนี่ยมันไม่ได้อะไรครับไปเพิ่มไม้กันดีกว่านะเพิ่มไม้กันดีกว่าครับไปไม้ละร้อยครับน่าจะไหวอยู่นะลองดูครับขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกสักไม้หนึ่งโอ้โหไม้นี้ดูสวยนะดูมาดีครับสวยครับคอมโบต่อเนื่องโอ้โหแล้วจบแล้วครับคูณเท่าไหร่เอ่ยคูณสิบสามโอ้โหได้อยู่ปะเอาเรื่องอยู่นะเออสามพันห้าครับโอ้โหดอกนี้ครับขอสักทีหนึ่งได้ไหมโอ้มาสวยครับมาสวยร้อยห้าสิบไปครับโอ้ยสีม่วงมาเอาละ scatter เข้าครับโอ้โหเบิ้ลไปเลยครับจังหวะนี้เบิ้ลไปเลยนะมาขอหน่อยครับไม้ละร้อยนะถือว่าเป็นไม้ปิดครับขอปิดแบบสวยๆหน่อยนะเออมาอ้าวเบิ้ลเหรอเบิ้ลเหรอเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้เราไม่ว่าครับมาจัดไปครับโอ้โหเบิ้ลไปดิอ๋อมันเพิ่มได้เลยนะไม่ต้องรอครบนะครับคือสองตัวก็เพิ่มแล้วนะ แต่เงียบอะแม่งเงียบจัดเลย free spin อะมาบ่อยมาซะบ่อยเลยแต่ก็เงียบ โอ้แต่ตอนนี้ combo โหดอยู่นะ แล้วดูคูณโอ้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 โห ดอกนี้เอาเรื่องจัดครับ สามพันสี่ครับ โอเคพร้อมถอนละ หมื่นแตกแล้วนะพร้อมถอนละ สงสัยจะเงียบ โอ้โหสามไม้ เงียบเป็นสิบไม้เลยอะ แย่แย่แย่ แต่จังหวะที่แบบเล่นปกติอะดีอยู่นะเออแต่ว่าเข้า free spin นี่แย่ตลอดเลย ของไม่ดีครับ free spin หมุนธรรมดาเฟี้ยวกว่าเยอะโอเค มา ก็โอเคครับถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ครับขุดแร่แบบนี้เลยเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้นะไปก่อนนะสวัสดีครับ